หลังจากกินอิ่มนะครับ เราก็จะไปหาที่นั่งบรรยากาศนะครับผม
มีมาทำไมมันหายากเย็น
โอ้เราเจอนักดนตรีนะครับ
เห็น
ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ใครมาเชียงคานนะครับผม
ไม่อยากนั่งบนคานมันมีอาการอยากเกี่ยวก้อยกับใคร
เสียง ลูกพี่ไม่ เปิดหมวกให้เขาหน่อย <laughs> ไม่เปิดหมวกให้เขาหน่อยครับตรงนี้
เดี๋ยวได้มุ้ยเงินสักบาท
อะไรอะ
มีแต่ไข่ตัวนี้
พิซซ่าเวียดนาม
พิซซ่าเวียดนามนะครับผม
พิซซ่าเวียดนามพิซซ่าเวียดนาม
บรรยากาศ ประมาณหัวค่ำนะครับตอนนี้ มะพร้าวแก้วชื่อดัง ผู้สนับสนุนนะครับเซลาแกนนะครับ
อย่างเป็นทางการครับ
อย่างเป็นทางการนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับผมผู้สนับสนุนใหญ่
ในทริปนี้ครับ
ครับ
ผู้สนับสนุนใหญ่คือจากเซราแกนครับ
ที่ ของโควิดก็ทำให้เรายังมีงานทำนะครับ ไม่ได้เลยครับ
ไม่งั้นเราจะไลฟ์อยู่ห้องนะครับ
ถ้าออกตอนนี้ก็ แก็บนะครับตอนนี้
แอบก็มีเงินซื้อ
มาครับเริ่มต้น600 บาทนะครับผมโรงแรม อู้แหนมคุกในตำนานครับผม
ซื้อไหม
ตำบ่ตำปลาบ่แหนมคุกบ่
อิ่มละ
ใช่ครับหรือว่าตอนนี้เราอิ่มเราเลยกินอะไรไม่รู้รสชาติ
โน้นี่ไงนวดเพื่อสุขภาพนะครับ
มีนวดเพื่อสุขภาพ
<laughs> นี่นวดเพื่อสุขภาพนะครับเผื่อเดินมาเหนื่อยก็
ผมไม่กล้าให้ใครนวดนะผมกลัวเหมือนกันนะ
นวด กลัวเลยครับ
อย่างเราเป็นเส้นอย่างเงี้ยพี่
โอ้
ถ้าพลาดปุ๊บ ป๊อตเลยนะ
ครับ แทบเดินไม่ได้ก็ผ่านจุดนั้นก็พอแรงแล้ว
อันนี้ผมลองซื้อยามาใหม่แล้วนะ2,900
หนักเลยครับเนี่ย
อะไรนะยา
ยาอะไรอ่ะ
อยาก หมอนรองกระดูก
ใช่2,900 30 เม็ด ลองของมันต้องลองพี่
เราต้องลองครับเราจะมาสุดทางต่อไปเราจะไปนั่ง ชิวๆนะครับผม ก่อน ไปกลับที่พักนะครับ
นั่งมันคอไม่รู้จะไปฝากใคร มันไม่มีอะไรได้ทำเลย
โรงแรมสยามแม่โขงนะครับผมทริปนี้ก็
สนับสนุนโดยเซอร์แกน
ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับทริปนี้ก็คือเชียงคานนะครับ
ไม่พูดไม่จาเลยตอนนี้ป๋า
รู้สึกเหมือนอิ่มนะครับเชฟเราเหมือนอิ่มครับ
ป๋าเนี่ยเอากุ้งมา
ไม่น่าจะไหว
พอละพอละ
กุ้งทอดด้วยนะครับ
ตอนนี้ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ไหนห้องน้ำพี่
เดี๋ยวดิ
5 บาท
เยอะเลย
ไต้หวัน